สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจัดอาหารสิงโตครับพี่น้องคิดอยากแฮงแฮงมื้อนี้นะครับ ลาบดิบนะครับ หรือว่าก้อยนะครับ แต่ว่าจริงๆคันลาบมันก็จะฟักคันก้อยมันก็จะซอยเนาะพี่น้องเนาะนะครับแซ่บๆผักหลายๆพี่น้องมีต้มขมมานำเด้มื้อนี้ต้มขมอยู่ข้างๆครับเข้าเฟรมบ่ได้นะครับผมผักมีอ่าสลัดคอสนะครับแซ่บๆนะครับผมสลัดอ่าไทบ้านเฮ็ดเองปลูกเองนะครับผมผักชีนะครับผัก เอ่อ อิหยังก่อนล่ะฮึ ผักกาดหินนะครับ มีพริกมานำนะครับผมมีอ่าบักแตงนะครับเห็นไหมมาแซ่บนำกันครับติบข้าวติบใหญ่ๆเลยพู้นน่ะ เฮ้ยคิดอยากพี่น้องคิดอยากแฮงแฮงคิดอยากแฮงคักมื้อนี้ เราต้องจัดเลยมีแจ่วขมมาด้วย มาครับมา คำแรกคำใหญ่ๆเน้นๆ อืม กัดพริกครับ อืม กะหล่ำก็มี สุดยอด เสียอย่างเดียวต้มอยู่ข้างๆครับ อืม ขมอำลำดีครับ อืม ผักกาดหิน อันนี้อิหยังน้อ เหมือนสินึกออกอยู่เดะ พี่น้อง ใบกอกบ่ บ่แม่น ขออภัยครับ เหมือนสินึกออกแต่ว่านึกบ่ออก พริก คุย คำใหญ่ๆ อืม ผักจอกระดาษขาด ต้ม อืมลองคอ มีแห้งครับ ว่างแวงสิบ่ผมขออนุญาตครับ อืม ตะกี้บ่ว่าง ผักหลายครับมื้อนี้ อืม ลืม อีกแล้ว กระเทียมโทน อยู่ในตู้เย็น อืม ผักติ้ว แม่นเด้เนาะ โอ้ มีแห้ง ต้มกับขมดีครับ อืม สุดยอด กินยามใดก็แซ่บพี่น้อง แก่แล้ว <laughs> ทั้งอยากต้ม โอ้ย ข้าวเหนียวก็ร้อนๆบัดนี้พี่น้อง อื้อหือ สุดยอด ข้าวเหนียวร้อนๆลาบเผ็ดๆ อืม สุดยอด โอ้ สิไห้แล้วพี่น้อง ตับหวานจ่วยๆ โอ้ อิ่มนำซด น้ำ น้ำต้มนำบ่ อื้อหือ โอ้ ว่าสิกินให้เบิด บ่เบิดจ้อยพี่น้อง ขออภัยหลายๆครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัย ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้พอไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ